นี่ครับผม ปลาตอง ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาบู่ตัวหนึ่งครับผม ปลาขาวสองสามตัว สวัสดีครับผม มื้อนี้ทีมงานพากันมาหว่านแหหน้าปากท่อครับผม ปากท่อน้ำไหล เป็นสระชลประทานใหญ่ครับผม แต่เบิ่งครับว่าสิมีปลาขาวขึ้นให้แน่บ่ โตใหญ่ๆ ส่ำช้าง หรือว่าใหญ่ส่ำมด <laughs> มาลุ้นเบิ่งกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผม หากินคือเก่าแหละครับ <laughs> อยู่บ้านซื่อๆ บ่ได้ครับ ไฟไหม้ดาก <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน ไปลุยกันเลยนะฮะ จวดๆ
อ้าว
เบิ่งแหแรกครับผม ว่าใครจะหมานกว่ากัน ฮือฮือ
อันนี้แค่บอกลิงๆ แต่ๆ เนี่ย
เออ บอกลิงๆ แต่ๆ
แค่ลองดู
น้ำกำลังมาครับผม ไหลเจระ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 นะฮะ
ที่นี่เจ๊ก็เล่าเรื่องมันบ้องมุกโชจ้ะ ในป่าอุ้งไงเลย
แหแรกจะมีให้ไหม สัก 40-50-60 ตัว ไม่เอาเยอะหรอก ปลาอากาศ ทางนี้ ทางนี้ โอ้ ปลาขาวตัวใหญ่มาแล้วครับผม
เห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหม ไม่อยากคุย <laughs> ไม่อยากคุย โม้ถึงพรุ่งนี้เลย <laughs> ธรรมดาที่ไหนนี่
นี่ เห็นไหม ปลาขาว ปลาขาว
กน้อย <laughs> ปลาขาว <laughs> อุ้ย ปล่อยลงน้ำ อุ้ย สงสารมัน มันมาตัวเดียว
ก็ตัวเดียว
โอ้ ตัวเดียวสงสารมัน
ให้มันไปเรียกหมู่ก่อน
<laughs> ไปเรียกหมู่เรียกจ๋าก่อนเหรอ โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ผิดพลาดทางเทคนิค <laughs> ไปแล้วครับผม จวด จะดูฮะว่ามันจะหมานหรือไม่หมาน ยังไงก็ต้องหมานอยู่แล้ว
นี่บองยุบ
บองยุบหรือบองสนัน
เออ บองสนัน
<laughs> บองสนันตอนยุบเหรอ
เอานะ รีบมานะ
เบิ่งครับว่าสิมีติดมาอีกจักโตแน่บ่ แต่ฤาษีใส่ที่เก่าแล้วมันไม่ไปไหนหรอก
มันลงตรงนี้ มันก็อยู่ตรงนี้
โอ้ มันลงตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้
เออ
มีไหม สงัดเจริบ ตาฤาษีเอาอีกแล้วครับผม เบิ่งแหนี่ <laughs> จะมานไหม งี้ปล่อยนกปล่อยปลาไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ไม่มีนกมีแต่ปลากระโดด ยะ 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 อู้ ตีนแหอยู่ข้างบน อะไรอย่างนี้
ตีนลอยอากาศ
ตีนลอยอากาศ <laughs> คุยสมองเตอ อายะ ยะ มาอีกแล้วตัวเก่านะฮะ
ไม่ใช่ตัวเก่า ตัวเดิม
โอ้ ตัวเดิม โอ้ เอาหมาคืนจนได้
สิไปไหน
สัมภาษณ์หน่อย จะปล่อยอีกไหมฮะ
อันนี้เอาไว้ทำทุนก่อน
ว่าเรียกไว้ทำทุนก่อน โอ้ โคตรสมองมาเองเลย นี่ครับ ปลาไซส์งามไซส์ใหญ่เลยครับผม เอ้ย ยะ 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 อ๋อ ยอ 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 โอ้ ธรรมดาที่ไหน นี่ครับผม ตาฤาษีหมานแล้วครับ หนึ่งตัวนะฮะ ไซส์ใหญ่ๆ ไซส์งามๆ เขาเอิ้นปลาขาวอะไร ปลาขาวเขมรหรือปลาขาวอีไทย
ไม่รู้จัก
ปลาขาวลูกครึ่ง อู้ ปลาบ่อนอย่างใหญ่เลยนู่น นู่น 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 ทางนู่น ข้างหน้านู่น โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่ ติดแล้วครับผม โอ้
มุดตัวครึ่ง
ติดไอ้เนี้ย
โอ้ย ทำไมเก็บเลย
โอ้ ขนาดเธอไปโหดก่อน
เอ๊ะ ปลดอีกประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะฮะ ไอ้ยะ อะไรขาวๆ ทุ่ง ฮะ ปลาทุ่ง
ปลาพลาสติก
ปลาพลาสติก ว่าแต่ปลาทุ่ง
มีคิดไหม ที่เชื่อเจอัดอยู่ใน
ที่โหปะเนี่ยเรียนนี่เด้มันทุก
คุณปอกไปปอกปอกปอก
เอามาแล้ว มาแล้ว ตัวงามตัวใหญ่ปลาตอง ปลาตองปลาตองปลาตองหนึ่งตัว
เออมันอยู่ในไม้ดีว่า
นี่ครับผม
เอาถุงมาใส่ก่อน โอ้บาทหนึ่งเก็บได้บาทหนึ่ง
ปลาตองใส่ไงครับผม
เก็บได้2 บาท
ธรรมดาที่ไหนจารุสีเอ้ย
เก็บได้ 3 บาท
นี่ โชว์กล้องนานน้อย
โอ้สวะ สวะอีกนะได้3 บาทอีก
มาแล้วอูเก็บเงินได้3 บาทอีกโอ้แปลว่ามันเติบนะฮะ
ต่างอัน
ไม่ใช่ธรรมดายี่ต่างอ่านยี่ตา นี่ครับผมปลาตองใส่ไงครับตัวหนึ่ง
ไม่ได้มาทางนี้เลย
ว่ายกท้องยกท้อง
เออ อยากใส่ด้วย เออพอสบายไปไกลๆเลย
นี่ครับผมปลาตองตัวแรกครับ ไม่ต้องไปลงฝายนะแค่นี้ก็มานคือกันธรรมดาที่ไหน
งาน
ผ่านไปแล้วละฮะหนึ่งตัวคนละตัวแล้วครับผม
ทางนี้ได้ปลาข้าว
ตาฤาษีได้ปลาข้าวนะฮะ
ฮะ
ชึชะชึชะชึชะโอ้ ติดอะไรอันเนี้ยโอ้จึงสนายอยู่เลยไม่เลยอ่ะ <laughs> ธรรมดาที่ไหน
แรงมันประมูล
ก็สนายมาระมูลบ่
โอ้โห
ไอ้ยะได้ปลาอากาศ
ปลาหิน
ปลาหินโอ้ธรรมดาที่ไหน
เอาทางไม้เลยกู
โอ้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 ตีลกาตกน้ำ ทรายบอกว่าถึกตัวใหญ่ยังแห้งเลยครับผม
จับบานบาน
จุนุ่มเป็นนงนู่นเฮ้ยอันนี้จึงอ่ะบ้านช่องเวียจีเจีย
ทุ่มคลัน ไรทุ่มคลัน
พี่ชายบอกว่าถึกมุดถึกตัวใหญ่ครับผม
ออกยกบานให้ออกลัง
ได้แล้วครับปลาบูอีกตัวหนึ่งครับผม
ปลาบูกำลังนะปลาบู
ปลาบูกลางเลยเนี่ยปลาบูใส่ใหญ่เลยครับผม มาอีกแล้วนะฮะปลาบู
ขึ้นไม่ได้ เอ้ย
ปลาบูใส่ไงเลยครับผม โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ ได้แล้วครับสองตัว เราไม่ต้องไปวานไฟใหญ่เหมือนเขาหรอก วานปากท่อเล็กๆก็ ปลาตองก็ใส่งามปลาบูก็ใส่งามครับผม ปลาบูปลาเนื้ออร่อยนะฮะ นี่ครับผม ธรรมดาที่ไหน เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว
จับปลาชื่อทุ่มเลยยกใบ
เต็มแห่เนี่ย ตายปลาบูตัวหนึ่งคุ้มแล้ว นั่งห้าวแหได้เรียบร้อยมากเลยอ่ะ ไอ้ยา มาอีกแล้วครับผม ปลาขาวอีกหนึ่งตัวนะฮะ
ปลาข้าว
โอ้ปลาข้าวอย่าเรียกปลาขาวสมไม่สมศักดิ์ศรีเหรอ โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่
ปลาตาบอดแล้วนี่คือ
อย่าปล่อย
โอ้ได้ปลาถุงเท้า
โอ้ปลาถุงเท้า อย่าปล่อยมันอีกนะฮะ
ไม่ปล่อยมันมีมูแล้ว
โอ้ไม่ปล่อยมันมีหมูแล้วเหลือแต่จ๋า
ตั้งใจจ้าเลย
โอ้ธรรมดาที่ไหนได้สองตัวแล้วครับตาฤาษีปลาขาวตัว
เอาละ
สวยๆ ธรรมดาที่ไหน
อันนี้แค่ sample ดูก่อน
โอ้แค่ sample ยังไม่เอาจริงๆยื้อ
งานเลย
ใส่กระสอบเลยนะฮะใส่ถุงมันเยอะเย้ยเกินรุ่นนี้ต้องกระสอบ <laughs> ธรรมดาที่ไหน
โทษ
โจ้เธอก็เธอจบ เฮ้ย
แต่ว่าเอ้ยแต่ว่าไม่ยั่วจรอดเนอะ
เฮ้นี่สงสัย
ปลาถุงปลาข้าวมีไหม ปลาทุงกับปลาหอย
เฮ้ย
แต่หอยกี่หอยนู่นนั่งอยู่กันนะขนาดนี้
ปลาทุงกับปลาหอยมีแต่หอยนาวด้วย
บัวเคยทำแล้ว
อยู่นี่ ดูลุน
ทุ
ตุร ลุ้นเบิ่งครับ ปลาบ่อน จวดจาดจวดจาดประมาณสองสามตัว ว่ามันจะติดให้สักตัวไหม ชึบ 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 โอ้ ตาฤาษีบอกว่าติดอยู่ ถ้ามันอยู่บ่ ถ้ามันไม่อยู่แปลว่ามันไม่ติด มีอุอะอุอะบ้างไหม มีดิ้นบ้างไหม มีอยู่ นู่นหนึ่งตัว สองตัวครับผม ว่าแต่หนึ่งตัวสองตัว ตัวนี้ ธรรมดาที่ไหน โอ้ ปลาขาวใสงามๆ อยู่ครับผม เฮ้ เฮ้ ตาฤาษีดูทางนี้หน่อย
เกือบรอด
โอ้ ปลาขาวเกือบรอดแฮะ
โอ้ ปลานิล
โอ้ ปลานิลน้อยปล่อยคืน น้อยโพด โอ้ ปล่อยสระ อยู่ลงไปแล้ว <laughs> ว่าจะเอาไปปล่อยสระ ได้แล้วครับผม อีกตัวหนึ่งคะแนนสะสมนะฮะ เต็มแหอายะ โอ้ย อย่างนั้นนะ ได้ปลาอะไร ได้ปลาไม้ เบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม หว่านแหน้ำไหลนะฮะ ไหลเจระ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  นี่ครับผม ปลาตองตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาบู่ตัวหนึ่งครับผม ปลาขาวสองสามตัว โอ้ ธรรมดาที่ไหน <laughs> ครับผม พอได้อยู่ครับผม หว่านแหน้ำไหลครับผมนี่ ไหลจากท่อเจระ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 นะฮะ ไหลน้อยๆ ครับผม <laughs> พอได้ต้ม พอได้ป่น พอได้จี่ พอได้แกล้ม <laughs> ได้ทุกอย่างเลยนะฮะ ปลาตัวเดียวทำทุกยี่ห้อ <laughs> ธรรมดาที่ไหน
ได้ผักหลายอย่าง
<laughs> ทำหลายอย่าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะฮะ บ๊ายบาย